ตอนนี้ การอาจารย์ยศนะ อาจารย์กดนะ เป็นของ การกดใหม่นะ มียศตัวหนึ่งครับพอดี
พอแล้ว
ใช้น็อตเบอร์ 4ฮะดูลีลาการยิงของอาจารย์ยศ ตรงกันข้ามก่อนนะ เฟืองนำร่อง เวลา ไปปลายเกียร์จะได้เข้าง่ายๆนะ ช่างฟอสฮะช่างฟอสใส่ไฟวิวเรียบร้อย ช่างฟอสบอกว่าโอ้หนักเหลือเกิน เนี่ย
อันนี้ ตั้งแต่ปั๊มคาร์ด
อ๋อ เบอร์ 14ปั๊มคาร์ดใช่ไหม ตอนนี้ไล่เบาๆก่อนนะครับ
อีกตัวไหม
ก็ตัวนี้ประมาณ12ตัวนะ ยิงตัวมันข้าม โอเคนะ จัดการก่อนเรียบร้อยนะแล้ว
กอแก่ด้วย
ขั้นตอนต่อไป ก็แกะก็แกะ
เอากอแก่มา ย่ำกอแก่มาเช็คเลย
เบอร์14ข้างล่างด้วย อาจารย์ ลองทดสอบดูทุกตัวนะเช็ค ความแน่นบางทีมันก็ไม่เท่ากันนะเช็คด้วยมือ บาเปิดอู่ที่อู่คิดราคาเท่าไหร่ครับ ยกคาร์ดเนี่ย
ยกครับ ค่าแรง1,500
1,500ถูกๆนะช่างยศเซอร์วิส มันบ้านนะราคามันบ้าน
กันเองกันราคากันเองครับราคากันเอง
ที่ศูนย์เหรอเฮีย
ที่ศูนย์3,000ครับ
ที่ศูนย์3,000เลยนะ โอเคครับโอเคเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปแล้วตั้งตีนผีแล้ว